Hello student, welcome to Mathematics lesson Unit six Volume สวัสดีค่ะนักเรียน ในคาบนี้เราจะเรียนบทที่ หก นะคะ เรื่อง ปริมาตรนะคะนักเรียน ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์พร้อมกันก่อนนะคะนักเรียน Repeat after me. Volume ปริมาตร Most มากที่สุด Hold เก็บเอาไว้หรือจุ Full เต็ม Volume ปริมาตร Most มากที่สุด Hold เก็บเอาไว้หรือจุ Full เต็ม Least น้อยที่สุด Fill เติม Exactly อย่างแน่นอน Unit หน่วย Least น้อยที่สุด Fill เติม Exactly อย่างแน่นอน Unit หน่วย Volume ปริมาตร A space something take is its volume. เมื่อใส่บางสิ่งในช่องว่างนะคะ หรือใส่บางสิ่งลงไปในภาชนะ สิ่งนั้นเรียกว่าปริมาตรนะคะ Comparing volume การเปรียบเทียบปริมาตรนะคะนักเรียน More than M O R E T H A N more than มากกว่า A bottle bottle A and bottle B ระหว่างขวดน้ำสองขวด ขวดไหนคะที่บรรจุสิ่งของได้มากกว่า Bottle A holds more than bottle B ก็คือขวดน้ำ A หรือขวด A บรรจุสิ่งของได้มากกว่าขวดน้ำ B นะคะนักเรียน Comparing volume การเปรียบเทียบปริมาตร Less than L E S S T H A N less than อันนี้น้อยกว่านะคะนักเรียน นักเรียนดูจากภาพค่ะ A bottle A A glass B นะคะ นักเรียนว่าภาชนะอันไหนคะที่จุน้ำได้น้อยกว่า B ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเราคือ the glass holds less than the bottle แก้วน้ำจะจุน้ำหรือเก็บน้ำได้น้อยกว่าขวดน้ำนะคะนักเรียน อันนี้คือการเปรียบเทียบมากกว่าและน้อยกว่านะคะ Exercise three แบบฝึกหัดที่สาม Answer the question ตอบคำถามจากโจทย์นะคะนักเรียน Number one the basin holds the glass. The basin แปลว่าอะไรคะนักเรียน กะละมังนะคะ holds ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ เก็บเอาไว้หรืออะไรอันนึงคะนักเรียน จุนะคะ The glass แก้วน้ำนะคะ ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะนักเรียน More than มากกว่า หรือ less than ข้อที่หนึ่งตอบคำไหนคะนักเรียน ถูกต้องค่ะนักเรียน More than the basin holds more than the glass ก็คือกระมังจุน้ำหรือจุสิ่งของได้มากกว่าแก้วน้ำนะคะนักเรียน Number two the kettle holds the bucket. The kettle แปลว่า กาน้ำนะคะ The bucket แปลว่าอะไรคะนักเรียน ถังใส่น้ำหรือถังน้ำนะคะ ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ค่ะ More than or less than กาน้ำกับถังน้ำอันไหนจุได้มากกว่ากันคะนักเรียน อ่าเราขึ้นกาน้ำเพราะฉะนั้นกาน้ำทำไมคะนักเรียนจุได้น้อยกว่า เพราะนั้นคำตอบของเราคือ less than ก็คือน้อยกว่า The kettle holds less than the bucket กาน้ำจุสิ่งของได้น้อยกว่าถังน้ำนะคะ หรือกาน้ำจุน้ำได้น้อยกว่าถังน้ำนะคะนักเรียน Number three, the glass holds the bottle. The glass แก้ว the bottle ขวด More than or less than แก้วน้ำทำไมคะนักเรียน กับขวดอันไหนจุน้ำ แก้วน้ำทำไมคะ คำตอบคือ less than. The glass holds less than the bottle. แก้วน้ำจุน้ำได้น้อยกว่าขวดน้ำ ถูกต้องค่ะ Number four, the jar holds the bucket. The jar teacher ใส่คำแปลนะคะ แปลว่าขวดโหล The bucket ก็คือถังน้ำนะคะนักเรียน More than or less than อันไหนคะนักเรียน Less than. The jar holds less than the bucket ก็คือขวดโหลจุสิ่งของหรือน้ำก็ได้นะคะ ได้น้อยกว่าถังน้ำนะคะ หรือถังใส่น้ำ Number five, the basin holds the bottle. The basin แปลว่า ถังน้ำนะคะ เปรียบเทียบกับ the bottle ก็คือขวดน้ำ เราใช้คำไหนคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ The basin holds more than the bottle. กะละมังจุของได้มากกว่าหรือใส่น้ำได้มากกว่าขวดนะคะนักเรียน เรามาสรุปบทเรียนในคาบนี้นะคะ เราเรียนเรื่อง comparing volume ก็คือการเปรียบเทียบอะไรคะ เปรียบเทียบปริมาตรหรือเปรียบเทียบสิ่งของที่บรรจุในภาชนะนะคะ ที่มีสองหัวข้อก็คือ more than มากกว่าและ less than น้อยกว่านะคะ นักเรียนคะ ในคาบนี้คุณครูขอให้นักเรียนนำบทเรียนที่เราเรียนนี้นำกลับไปทบทวนนะคะนักเรียน แต่การบ้านที่ต้องทำก็คือหน้าเท่าไหร่คะนักเรียน หน้า ห้าสิบสอง นะคะ การสะกดคำ การอ่าน และการบอกความหมาย ให้ผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองฟัง เมื่อนักเรียนท่องครบคำศัพท์ที่กำหนดก็คือ ยี่สิบหก คำใช่ไหมคะนักเรียน ให้นักเรียนถ่ายส่งมานะคะ ส่งมาในอัลบั้มวิชาแมท อ้ออย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่นักเรียนท่องคำศัพท์ นักเรียนให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อรับทราบมาด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียน แล้วเจอกันนะคะ